รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะอาหารก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ได้สร้างจุดเด่นให้กับประเทศไทย ถึงขนาดที่ว่าเราอาจจะเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญของโลกในเรื่องอาหารเลยนะคะ แล้วก็มีการตั้งเป้าว่าเราจะเป็นครัวโลกค่ะ วันนี้รายการสถานีความคิดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานการณ์การส่งออกอาหารนะคะ แล้วก็สถานการณ์ว่าอาหารประเภทไหนบ้างที่ประเทศไทยเรานั้นโดดเด่น และมีอาหารประเภทไหนบ้างที่เราอาจจะเสียแชมป์ไปค่ะ วันนี้ค่ะพลาดไม่ได้ในรายการสถานีความคิดในช่วงสนทนานะคะ และเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมที่ติดตามรายการเราตั้งแต่ต้นนะคะ ท้ายรายการค่ะเราจะมีคำถามท่านผู้ชมที่ตอบคำถามถูก เราจะมีหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์มติชนมอบให้ค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ และกลับมาพบกันในช่วงสนทนาค่ะ
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะ รีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะอะอะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ โครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาล มุ่งเน้นที่ยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตเกษตรกรไทย ตลอดจนยกระดับราคาข้าวไทยให้สูงขึ้นทั้งระบบ ซึ่งในหนึ่งปีเกษตรกรมีสิทธิ์นำข้าวมาจำนำได้สองครั้ง ดังนั้นเกษตรกรไม่ต้องเร่งเก็บเกี่ยว และไม่ต้องห่วงเรื่องนาปีนาปรัง เพียงปลูกข้าวให้ได้คุณภาพ ซึ่งจะทำให้ข้าวได้ราคาดี เพื่อให้การดำเนินโครงการมีประสิทธิภาพและสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกร กรมการค้าภายในและหน่วยงานรับผิดชอบได้กำหนดหลักเกณฑ์และพัฒนาการดำเนินการด้านต่างๆ โดยเริ่มตั้งแต่การตรวจสอบเครื่องชั่งให้ได้มาตรฐานโดยสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดของกรมการค้าภายใน การสุ่มตรวจวัดความชื้นของข้าวด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ไปจนถึงขั้นตอนการออกใบประทวนด้วยระบบออนไลน์ซึ่งใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีและเตรียมพัฒนาให้ออกได้เร็วภายใน สอง นาทีเพื่อส่งข้อมูลไปยังส่วนกลางให้สามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆได้ทั้งจากต้นทางและปลายทาง รวมทั้งการตรวจสอบปริมาณข้าวที่เข้าโครงการแล้ว นอกจากนั้นโครงการรับจำนำข้าวเปลือกรอบใหม่ได้กำหนดให้ข้าวที่เข้าโครงการต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ วันเพื่อให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพดีและขายได้ราคาดีขึ้นเพื่อผลประโยชน์ของข้าวทุกเม็ดจะกลับสู่เกษตรกรอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมครับ
คุณผู้ชมคะ การดำเนินธุรกิจไปสู่ความยั่งยืนนั้น สิ่งที่สำคัญคือการดำเนินธุรกิจที่คำนึงถึงสังคม สิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจอย่างสมดุล ดังเช่นการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่เป็นหนึ่งใน Green Road Map ของกลุ่มปตท ที่ได้เลือกพื้นที่ปฏิบัติการในจังหวัดระยอง พี ที ที Eco Industrial Zone ให้เป็นโครงการนำร่อง เป็นต้นแบบของการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในระดับมาตรฐานสากล และเพื่อให้เกิดความเข้าใจเรื่องอุตสาหกรรมเชิงนิเวศมากขึ้น กลุ่มปตท ได้จัดเสวนาในหัวข้อ Eco Industry A Way Towards Sustainability หรืออุตสาหกรรมเชิงนิเวศบนเส้นทางสู่ความยั่งยืน โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สถาบันสิ่งแวดล้อมอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และกลุ่มปตท ที่มาร่วมระดมความคิดเห็น และให้ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในประเทศไทย เพื่อให้เกิดความยั่งยืนร่วมกันต่อไปค่ะ
ในกลุ่มปตทเนี่ยได้เข้าไปพัฒนานิคมเอเชียนะครับให้นะครับเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมและถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะใช้นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเป็นต้นแบบนะฮะเพื่อให้ทางนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยมาดูนะซึ่งคาดว่าภายใน สองถึงสาม ปีนี้เราก็จะได้เห็นผลจริงๆนะครับเราก็มั่นใจว่าว่าจะสร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะครับระหว่างดำเนินการเนี่ยเราก็จะมีการประชุมร่วมกับชุมชนไปด้วยนะครับเพื่อแจ้งให้เขาเห็นว่าเราจะทำอะไรมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็เอาข้อคิดเห็นของชาวบ้านเนี่ยมาช่วยในการพัฒนานะครับสร้างนิคมอุตสาหกรรมเชิงนิเวศของเราด้วย
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัดลมแทนแอร์สิคะ ทีวีไม่ดูก็ปิดซะ ถ้าไม่ใช้คอมก็ต้องกด shutdown ปิด ปิด ปิดซะ ไม่ใช้ก็ปิดสิคะ เป็นเรื่องง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทำได้ ถูกต้องค่ะ
ประหยัดพลังงานไม่ยาก เริ่มต้นด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ทำเพื่อลูกหลานแล้วจะทำเพื่อใคร
ทำหรือยังครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรเพชรชินบุตรผู้อำนวยการสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะสวัสดีค่ะดรเพชร
สวัสดีครับคุณสมัญญาครับ
ถามผอ.ก่อนเลยนะคะว่าสถาบันอาหารเนี่ยเป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นราชการแล้วก็ตั้งขึ้นมาเพื่อประโยชน์อะไรและใครบ้างที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของสถาบันอาหาร
ครับ สถาบันอาหารนี้ถูก ตั้งโดย มติคณะรัฐมนตรีนะครับปีนี้เป็นปีที่สิบห้า
ค่ะ อืม
ผมมาอยู่ที่นี่ก็เกือบสามปีแล้วนะครับมีมีวาระเป็นสรรหาเป็นผู้อำนวยการครั้งละสี่ปี
ค่ะ อืม
นะครับสถาบันอาหารนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะส่งเสริมให้ โรงงานอุตสาหกรรมอาหารขนาด เอส เอ็ม อี เป็นหลัก
ค่ะ
ส่งเสริมให้ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์มีการตรวจวิเคราะห์ตรวจประเมินตรวจ อะไรที่ปนอาหารปนเปื้อนทางอาหารแล้วก็เพื่อจริงๆแล้วคือมาส่งเสริมให้โรงงานอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมเนี่ยแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ส่งออกได้
ค่ะ
เทียบกับรายใหญ่ๆ
อืม
มีโรงงานในประเทศไทยที่ทำอาหารนี่นะครับประมาณ แปดพัน กว่าโรงงานที่อยู่ในในทะเบียนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
มีโรงงานขนาดใหญ่ไม่ถึงสามร้อย
อืม
ที่มีมาตรฐานระดับโลก
โอ้โห
สี่พัน กว่าเนี่ยยังเป็นขนาดกลางอยู่
ค่ะ
นะทุกทุกประเภทนะครับทั้งข้าวทั้งอาหารทั้งไก่ทั้งอะไรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมก็เลย ต้องให้กรมโรงงานเนี่ยเป็นผู้ตรวจแล้วก็สถาบันอาหารก็จะเป็นเป็นคนที่จะไปคอยดูแล
อืม ค่ะ
ให้มาตรฐานได้ระดับโลก
ค่ะ
ครับ
ถ้ามาพูดถึงสถานการณ์การส่งออกอาหารของประเทศไทยตอนนี้สถานการณ์ของประเทศเราเป็นยังไงบ้างคะ
ภาวะตอนนี้เนี่ยนะครับอาหารเนี่ยเป็นที่ต้องการของคนทั้งโลกอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเราก็ได้ชื่อว่าเราเป็นครัวของโลกเพราะว่าเราหนึ่งภูมิภูมิศาสตร์ของประเทศที่ดีมีที่ตั้งมีวัตถุดิบมีการปรุงอาหารที่ถูกลักษณะอนามัยแล้วก็ได้รับความเชื่อถือจากโลก
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดเศรษฐกิจอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอุตสาหกรรมอาหารก็ยังแข็งแรงอยู่และผมอยากจะ
อืมเพราะคนต้องกินตลอด
ต้องกินตลอดก็ต้องใช้ยังไงก็ต้องต้องการไม่ว่าในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะให้เน้นเป็นพิเศษก็คือว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกบาททุกสตางค์
ค่ะ
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อืม
ทำส่งออกเท่าไหร่แต่เงินจะอยู่ในประเทศมาก
อืม
อุตสาหกรรมอื่นอย่างอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์หรืออะไรอาจจะได้เงินมากแต่ว่าบางส่วนต้องส่งกลับไปประเทศแม่หรือว่าส่งกลับไปเป็นค่าลิขสิทธิ์เป็นแฟรนไชส์เป็นไชส์แต่อาหารเนี่ยทำเท่าไหร่ส่งออกค่าแรงงานค่าการผลิตจะอยู่ในประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คุ้มเป็นเป็นอุตสาหกรรมที่คุ้มสำหรับคนไทย
คุ้ม ใช่ครับ
แล้วปีปีหนึ่งเนี่ยค่ะเราส่งออกอาหารเนี่ยไปสักราคามูลค่าเท่าไหร่คะ
ในแต่ละปีเนี่ยนะครับ ต้องเมื่อปีที่ผ่านมาผมจะเรียนคุณสุวิญญาอย่างนี้นะฮะว่าสถาบันอาหารร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกลุ่มอาหารทำทำวิจัยด้วยกันนะครับแล้วก็ทำสถาบันอาหารเป็นหน่วยงานกลางในการประสานระหว่างเอกชนแล้วก็รัฐเพราะว่ารัฐเนี่ยก็จะมีหน้าที่ควบคุมดูแลเอกชนก็ทำหน้าที่ส่งออก
ค่ะ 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 อืม
เมื่อปีที่ผ่านมาในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเราส่งออกอาหารเป็นมูลค่า เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
โห
บาทนะครับเก้าแสนเจ็ดหมื่น
ค่ะ
ล้านบาทเป็นเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นวัตถุดิบซึ่งพัฒนาขึ้นก็คือว่าวัตถุดิบที่ทำเนี่ยลดลง
อืม ค่ะ
ครับจากสามสิบสองล้านตันเนี่ยลดลงไปเหลือประมาณสักสามสิบเอ็ดล้านตันโดยประมาณ
ค่ะ
คือวัตถุดิบลดลงแต่มูลค่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อปีห้าสี่
อืม ค่ะ
และเพิ่มขึ้นทุกปีที่มีโอกาส
แสดงว่าเรามีการพัฒนาใช่ไหมคะแทนที่จะส่งเป็นวัตถุดิบ
อันนี้เป็นแนวโน้ม ใช่ครับมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นอาจจะมัดส่วนหนึ่งของผู้ประกอบการขนาดใหญ่ก็เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปด้วยตัวสถาบันอาหารเองก็มีส่วนในการพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้มีมีเขาเรียกว่า value creation นะครับจากผลิตภัณฑ์อันนึง
ค่ะ อืม
ไปเพิ่มมูลค่าเพิ่มแล้วก็สามารถส่งออกขายได้
ค่ะ
ก็เลยทำให้ปีที่ผ่านมาเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
อืม
เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมีอุปสรรคอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยเราเราคาดการณ์ว่าการส่งออกอาหารของเราจะเพิ่มขึ้นทวีขึ้นตามตามมูลค่าของความต้องการของโลก
ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีที่ห้าสิบห้าเนี่ยเราไปติดตัวเลขอยู่อันหนึ่งก็คือเราไม่ได้ส่งออกข้าวมากเท่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ส่งออกมากที่สุดนะครับก็ยังเป็นข้าวอยู่แต่ว่าในโดยนโยบายของการ
ค่ะ
รับจำนำข้าวเนี่ยก็มีข้าวบางส่วนที่ยังไม่ได้ออกที่เก็บไว้ในประเทศก็ทำให้มูลค่าการส่งออกในปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้าน
ลดลง
ลดลง
คือคือมันควรจะมากกว่านี้ถ้าเราส่งข้าวได้เหมือนเดิม
มันควรจะเพิ่มขึ้นได้ ครับ
แต่เผอิญเรามาติดเรื่องปัญหาภายในประเทศเราทำให้เราไม่ได้ส่งข้าว
ครับ
ออกไป
คือในแง่ในแง่ด้วยเป็นอุปสรรคไหมเนี่ยเราก็มองได้ว่ามันข้าวเนี่ยมันขายได้ราคาปีนี้อาจจะเราปีปีนี้เนี่ยยังไงข้าวก็ต้องออกเพราะฉะนั้นปีนี้เราคาดการณ์ว่าสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมแล้วก็สถาบันอาหารเนี่ยวันนั้นเราสามองค์กรแล้วก็ได้แถลงข่าวว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ปีนี้น่าจะทะลุเกินหนึ่งล้านล้านบาท
อ๋อเราตั้งเป้าแล้วว่าเราจะหนึ่งล้านล้าน
ด้วย ตั้งเป้าว่าหนึ่งล้านล้านเกินหนึ่งล้านล้าน
เกินหนึ่งล้านล้านแน่นอน
โดยจากวัตถุ วัตถุดิบที่เรามีอยู่ในประเทศ
ค่ะ
สภาพแวดล้อมค่าเงินบาทที่แข็งตัวอยู่ในระนาบนี้นะครับยี่สิบเก้าบาทเนี่ยแล้วก็ข้าวที่ยังอยู่ในสต็อก
ค่ะ อืม
นะครับที่จะส่งออกมาได้ในปีนี้เป็นปีห้าหกมันจะทำให้มูลค่าอาหารในปีห้าหกเนี่ยน่าจะขึ้นถึงหนึ่งล้านล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งสูงมาก
อืม
ยังไม่เคยถึงหนึ่งล้านล้านมาก่อนนะครับ
อืมที่ผ่านมาก็เกือบแตะแตะยังไม่ถึงแต่ปีนี้เราคาดว่าเราจะเกิน
แต่แต่ แค่ว่าจะเกิน
หนึ่งล้านล้านแน่นอน
แค่ว่าจะเกิน
และเราส่งออกอาหารเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลกคะ
ถ้าในในโลกเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเป็นอเมริกานะฮะ
อืม
อันดับสองเป็นเนเธอร์แลนด์เราเป็นอันดับที่สิบสองของโลก
สิบสองของโลกนี่คืออาหารทั้งหมดถูกไหมคะ
ครับมูลค่าในการส่งออกอาหารแต่ละประเทศที่เอาเป็นเป็น
ค่ะ
exporter เอาอาหารส่งให้คนอื่นขายในโลกนี้นะครับเราเป็นเราเป็นประเทศที่
ค่ะ
สิบสอง ของโลก
อืม
เป็นอันดับสองของเอเชีย
ค่ะ
อันดับหนึ่งของเอเชียคือจีน
อ่า
เราเป็นอันดับสิบสองของของโลกแต่เป็นที่สองของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่หนึ่งของอาเซียนในการส่งออกอาหาร
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตามกันค่ะว่ากลยุทธ์ที่สำคัญของสถาบันอาหารที่จะทำให้ประเทศไทยเราก้าวกระโดดได้นั้นมีมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็โครงการอะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะพบกันในช่วงหน้าค่ะ